สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มลงพื้นที่สำนักงานเกษตรอำเภอวังทอง มีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่ง นางสาวพิมพ์ชนก รัตนวรรณค่ะ
สอง นางสาววรัญญา ตงเท่ง
สาม นางสาววรัชยา เพชรสุ่ม
สี่ นางสาวสุภาพรสิงโต
ห้า นายณัฐพล อุบลประสิทธิ์
หก นายวรรณพัฒน์ พูลสวัสดิ์
เจ็ด นายพิพัฒน์ ทองคง แปด นายนพตอ
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอการลงพื้นที่ของพวกเราให้ทุกคนได้รับรู้ค่ะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ให้เรียกชื่อกรมแพร่ขยายการเกษตร โดยโอนงานส่งเสริมการเกษตรจากทุกกรม ในสังกัดกระทรวงเกษตรมาร่วมอยู่ในกรมนี้ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ คณะรัฐมนตรีลงมติให้กระทรวงเกษตรพิจารณาตั้งกรมหรือสำนักงานส่งเสริมการเกษตรขึ้นเป็นหน่วยงานส่วนกลางในกระทรวงเกษตร เมื่อผ่านการพิจารณาคณะที่ปรึกษาระเบียบบริหารแล้ว ได้เสนอต่อนายกรัฐมนตรีแต่ข้อความหนังสือชื่อ กรมได้เปลี่ยนจากกรมแพร่ขยาย การเกษตรเป็นกรมบริการเกษตร ส่วนเจ้าที่ในส่วนภูมิภาคให้ยุบกสิกรรมเกษตรจังหวัด และกสิกรรมเกษตรอำเภอเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบด้วยในหลักการ
ภารกิจหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอวังทอง สำนักงานเกษตรอำเภอมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์และวางแผนการส่งเสริมการผลิต การเกษตรในอำเภอ สอง ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร องค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน สาม ส่งเสริมและประสานการถ่ายทอดความรู้ด้านการผลิต การจัดการผลผลิต และการพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร สี่ ให้บริการและส่งเสริมอาชีพการเกษตร ห้า ปฏิบัติงานร่วมกันหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย สำหรับ สำนักงานการเกษตรอำเภอไม่แบ่งโครงสร้างภายใน
ค่ะสำหรับโครงสร้างของสำนักงานเกษตรอำเภอวังทองนะคะ เนื่องจากสำนักงานเกษตรอำเภอของวังทองเป็น สำนักงานที่ไม่มีโครงสร้างภายใน แต่จะมีบุคลากรแบ่งแยกเป็นฝ่ายดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะคือเกษตรอำเภอ นางสาวอุดมโพเงิน กลุ่มที่หนึ่งนะคะคือกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ รายชื่อคนที่หนึ่งคือนายวิวัฒน์สินเอี่ยม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สอง นายพิสิทธิ์ อัจฉเลิก นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สาม นางโสภิดากกเครือ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ กลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต หนึ่ง นางสาววรภาวอทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สอง นายขจรศักดิ์ศรีบุญมี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สาม นางสาวน้ำทิพย์ เกศสวัสดิ์ นักวิชาการส่งเสริมเกษตรชำนาญการ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร หนึ่ง นางสาวหทัยชนก พินิจผล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สอง นางสาวอุดมโพเงิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สาม นางอัชราวัลย์ จันทาภูล นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สี่ ค่ะ กลุ่มสุดท้าย กลุ่มอารักขาพืช หนึ่ง นางสาวกนกการ สว่างเมฆ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สอง นางสาวนิภาภูลชู นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นการสรรหาและการคัดเลือกบุคลากร การสรรหาและการคัดเลือกบุคลากรนะคะ หลักการสรรหาบุคคลที่จะเข้ามาทำการทำงานคือหาคนดีมีความสามารถที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ คือ find of the best man available ทั้งนี้นะคะ โดยตั้งอยู่บนรากฐานแห่งความเสมอภาค การสรรหาคัดเลือกบุคคลเข้ามาทำงาน ต้องกระทำการอย่างมีมาตรฐานค่ะ เช่น การสอบตำแหน่งเดียวกันก็ควรที่จะข้อสอบยากง่ายเท่าๆกัน ไม่ควรที่จะมีคนนู้นง่ายคนนี้ง่ายไปมากกว่ากันค่ะ กระบวนการในการรับคนเข้าทำงานนะคะ เรามักจะเรียกรวมกันไปว่าการสรรหาบุคลากรทำงาน แต่ที่จริงจะแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะ คือการสรรหา การเลือกสรร การคัดเลือก และการบรรจุค่ะ
การสรรหาเริ่มจากการเปิดประกาศ ชักชวนให้ผู้ที่มีคุณสมบัติตามที่ต้องการมาสมัครให้มากที่สุด สำหรับประเทศไทยไม่มีปัญหาในการชักชวนคนมาสมัครเข้ารับข้าราชการ แต่ในต่างประเทศ เช่นประเทศอังกฤษ คนไม่นิยมเข้ารับข้าราชการ แม้ว่าเงินเดือนจะดี มีความก้าวหน้า และมีความมั่นคง ดังนั้นจึงต้องมีการโฆษณา ชักจูงโดยวิธีต่างๆ คือส่งคนไปตามโรงเรียนและวิทยาลัย ชี้แจงให้เห็นว่างานข้าราชการมีความก้าวหน้าอย่างไร การสรรหามักทำเป็นกระบวนการดังนี้ หนึ่ง การแสวงหาแหล่งความรู้ต่างๆ เช่น ส่งคนไปชักชวน เปิดประกาศรับสมัครไว้ในที่ชุมชน แหล่งสถานศึกษา โฆษณาทางวิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ จดหมาย ส่งประกาศรับสมัครไปยังผู้ที่มีความรู้ที่รวบรวมรายชื่อไว้ ในขั้นที่หนึ่ง หนึ่ง การสอดแสวงหาแหล่งผู้มีความรู้ เช่น ในสถานศึกษาต่างๆ ในบริษัท ห้าง รัฐวิสาหกิจ ตลอดจนในกระทรวง ทบวง กรมอื่นๆ แล้วรวบรวมทำบัญชีรายชื่อไว้ สอง ชักจูงให้มาโดยวิธีต่างๆ เช่น ส่งคนไปชักชวน เปิดประกาศรับสมัครไว้ในที่ชุมชน แหล่งสถานที่ศึกษาต่างๆ โฆษณาทางวิทยุ โทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ จดหมาย ส่งประกาศรับสมัครไปยังผู้ที่มีความรู้ที่รวบรวมรายชื่อไว้ในขั้นที่หนึ่ง วิธีสรรหาดังกล่าวข้างต้น จะเป็นการเปิดวงเลือกให้กว้าง อันเป็นหลักสำคัญของการสรรหา จะทำให้ได้ดี มีความรู้ความสามารถ สมัครมากๆ เพื่อที่จะได้เลือกพิจารณา เลือกเอาคนดี เอาคนเหมาะสมที่สุดในขั้นต่อไป
การเลือกสรรเป็นกระบวนการขั้นต่อเนื่องจากการสรรหา มีวัตถุประสงค์โดยจะเอาคนที่ดีและเหมาะสมที่สุดเข้ามาทำงาน มีสองลักษณะดังนี้ หนึ่ง ด้านความรู้ความสามารถ คนที่มีทัศนะที่หัวดี เชื่อว่าทำอะไรก็จะออกมาได้ดี มีความรู้กว้างขวาง รอบรู้เฉลียวฉลาด แต่คนเราก็จะเก่งไปทุกเรื่องไม่ได้ แต่ละคนมีความถนัดต่างกัน จึงต้องหาคนที่เหมาะสมกับงาน โดยถือว่าคุณวุฒิอยู่ที่งาน สอง ด้านแหล่งที่มาของบุคลากร เป็นอีกภารกิจที่จะขาดการพัฒนาไม่ได้ และเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันยุทธศาสตร์และพันธกิจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามจุดประสงค์ที่วางไว้
การคัดเลือก การคัดเลือกบุคคล เมื่อสรรหาบุคคลที่มีคุณสมบัติตามต้องการแล้ว จากนั้นการดำเนินการซึ่งมีขั้นตอนสำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบคุณสมบัติ สอง วัดความรู้ สาม สัมภาษณ์ สี่ ตรวจสอบสุขภาพ ห้า ทดลองปฏิบัติหน้าที่ การดำเนินการคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานมีดังนี้ หนึ่ง ประกาศรับสมัคร สอง รับสมัคร สาม ตรวจสอบคุณสมบัติ สี่ ตรวจสอบวัดความรู้ความสามารถ ห้า สัมภาษณ์ หก ตรวจสุขภาพ เจ็ด ตรวจสอบประวัติ แปด ตัดสินใจว่าจะจ้างหรือไม่ เก้า ทดลองงาน สิบ บรรจุเป็นข้าราชการถาวร
บรรจุ ตามปกติการบรรจุจะเรียงตามลำดับที่สอบได้ แต่บางกรณีอาจยืดหยุ่นได้ เพื่อให้ได้คนที่เหมาะสมกับงานยิ่งขึ้น โดยใช้วิธีเลือก สองหรือสามคนแรก เมื่อเรียกบรรจุแล้วจะเป็นการบรรจุให้ทดลองปฏิบัติงานในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เมื่อเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วทำงานให้ได้ตามที่ต้องการถึงจะบรรจุเป็นการถาวรต่อไป อัตราการรับบุคลากรต่อปี เนื่องจากสำนักงานเกษตรอำเภอวังทองไม่สามารถจัดหาบุคลากรเองได้ จึงไม่สามารถบอกเป็นตัวเลขอย่างชัดเจนได้ แต่บุคลากรทั้งหมดของสำนักงานเกษตรอำเภอวังทอง จะได้รับมาจากส่วนกลาง ส่วนกลางจะต้องดูที่อัตราการเกษียณของบุคลากรในปีนั้นด้วยควบคู่กันไป ถึงจะทำการส่งบุคลากรใหม่มาปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ที่เกษียณออกไป
บทสัมภาษณ์ ใช้หลักเกณฑ์อะไรในการรับคนเข้าทำงาน
คุณสมบัติทั่วไป หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ ถึงวันสุดท้ายของการรับเปิดรับสมัคร และไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ สาม ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย สี่ ไม่เป็นผู้มีทุพพลภาพจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ ห้า ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งข้าราชการทางการเมือง หก ไม่เป็นผู้ต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเพราะการกระทำ เจ็ด ไม่เป็นผู้ถูกลงโทษปลดออกหรือไล่ออกจากข้าราชการ หมายเหตุ ผู้ที่ผ่านการสรรในวันที่ทำสัญญาจ้าง จะต้องไม่เป็นข้าราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานอื่นของรัฐวิสาหกิจ หรือเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของส่วนกลาง และจะต้องนำใบรับรองแพทย์ซึ่งออกไม่เกิน หก เดือน และแสดงว่าไม่เป็นโรคที่ต้องห้ามตามกพว่าด้วยโรค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มายืนด้วย สำหรับพระภิกษุสงฆ์หรือสามเณรทางราชการ ไม่รับสมัครและไม่อาจเข้ารับการเลือกสรรเป็นพนักพนักงานราชการทั่วไปได้ทั้งนี้
บุคลิกภาพและทัศนคติมีผลต่อการเข้ารับคัดเลือกไหม
มีครับ เพราะจะส่อให้เห็นถึงบุคลิกและนิสัยเรา หากแต่งตัวไม่เหมาะสมไปไปสมัครงานของส่วนราชการก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของข้าราชการเปลี่ยนไป ข้าราชการคือพนักงานบริหารประชาชนและสมควรแต่งตัวพูดจาที่มีกิริยาน่าเคารพเป็นต้นแบบที่ดีแก่ประชาชน
ถ้าคนสองคนระหว่างมีประสบการณ์กับเด็กรุ่นใหม่จะเลือกใครเพราะอะไร
อาจจะต้องดูที่ตำแหน่งที่ต้องสมัครงานเข้าทำงานกับสำนักงานด้วย เพราะถ้าเป็นตำแหน่งสูงๆขึ้นไปหรือชำนาญการพิเศษแบบนี้คงต้องเลือกเป็นคนที่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชี เจ้าพนักงานธุรการ อันนี้ก็สามารถเลือกเด็กรุ่นใหม่ได้ วัดกันด้วยความสามารถมากกว่าประสบการณ์
ปัญหาที่พบในการคัดเลือกบุคลากรที่พบมากที่สุดคืออะไร
เตรียมตัวมาไม่ดีพอในการสัมภาษณ์งานมากกว่าครึ่งหนึ่งกล่าวว่าเด็กจบใหม่ไม่มีประสบการณ์ระหว่างการสัมภาษณ์และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าเด็กจบใหม่เรียกร้องค่าชดเชยที่ไม่เหมาะสม ขณะนายจ้างเกือบครึ่งหนึ่งระบุว่าผู้สมัครงานรุ่นใหม่แต่งกายมาไม่เหมาะสม กับสัมภาษณ์งาน ส่วนอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พบว่าเด็กรุ่นใหม่ปฏิเสธที่จะเปิดกล้องเวลาสัมภาษณ์งานผ่านระบบออนไลน์ ข้อนี้เราได้ทำการอ้างอิงมาจากบริษัทเอกชน เพราะว่าไม่สามารถรู้ได้นอกจากจะไปถามส่วนกลางโดยตรงครับ
สำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เราเลือกมาก็คือวารสารการบริหารการศึกษา มมล วิทยาเขตร้อยเอ็ด ปีที่หนึ่ง ฉบับที่สอง เรื่องกระบวนการสรรหาและคัดเลือกบุคคลของแผนกบริหารงานบุคคล ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นค่ะ บทคัดย่อนะคะ บทความวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษากระบวนการสรรหาและคัดเลือกบุคคลของแผนกบริหารงานบุคคล โดยวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ ผู้ให้ข้อมูลจำนวน หก คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการทำวิจัยนะคะ ก็คือ การสัมภาษณ์ และการทำวิเคราะห์ผลการสัมภาษณ์ จำแนกประเด็นตามข้อคำถาม และการตีความ ผลการวิจัยพบว่าผู้ให้ข้อมูลสำคัญจำนวน หก คนนี้จำแนกเป็นเพศหญิงจำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ผลการวิเคราะห์จุดแข็งของการสรรหาและการคัดเลือกบุคคล คือ การปฏิบัติตามข้อระเบียบบังคับ และประกาศรับสมัครงานอย่างเคร่งครัด โดยการสรรหาและคัดเลือกมีความโปร่งใส มีคุณธรรม เป็นธรรม และสามารถตรวจสอบได้ค่ะ ส่วนจุดอ่อนของการสรรหาและการคัดเลือกบุคคลนะคะ ก็คือ กระบวนการในการดำเนินการรับสมัครล่าช้าค่ะ ใช้ระยะเวลานาน โอกาสของการสรรหาและคัดเลือกบุคคล คือการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพในการสรรหาและคัดเลือกบุคคล เข้ามาปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ต้องการ และอุปสรรคของการสรรหาและคัดเลือกบุคคล คือการใช้สื่อและช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลไม่ทั่วถึงและครอบคลุม คำสำคัญนะคะก็คือการสรรหา การคัดเลือกแผนกบุคแผนกบริหารงานบุคคลค่ะ